สดีครับผมสุเมธนะครับวันนี้พามาชมนะครับรถไถที่สาขาสามนะครับอ่ามันมีรถอะไรเข้าใหม่บ้างนะครับนี่ แอล วัน ยี่สิบแรงนะครับ มีใบดันเออไม่ใช่มีเครื่องตัดหญ้านะครับอ่าอันนี้รถสองเพลานะครับยี่สิบแรงนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ คืออารมณ์รถเก่านอกเลยนะฮะใช้บ้านเราก็จริงแต่ว่าใช้ไม่หนักนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งสองหนึ่งสี่ศูนย์นะครับมีใบดันนะฮะแล้วก็มีตัดหญ้านะครับ รถใช้งานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมง คันนี้ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ เดิมๆนะครับรถสีเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมง นี่ยางหน้ายางหลังเดิมหมดนะครับ แล้วก็จะมีพวก แอล สามสิบสอง เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้สามสิบสี่นะครับสามสี่ศูนย์แปดใบดันผานนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับเล่มทะเบียนพร้อมอันนี้ก็สีเดิมๆเหมือนกันนะครับ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับสามสิบสี่แรงนะครับตัวยอดนิยมนะครับ ใช้งานทั่วๆไป แล้วก็จะมีพวก แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับ แอล สี่สิบ นะครับ ก็มีหลายคันนะครับลองมาเลือกดูนะครับแล้วก็ลองมาทดลองขับได้นะครับนี่ก็สามสองหนึ่งแปดนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับเครื่องเกียร์ดีเลยนะครับ เนี่ยใช้งานไม่เยอะด้วยนะครับ รถเจ็ดร้อย แปดร้อยชั่วโมงอยู่ประมาณนี้นะครับ สภาพเดิมๆ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลแกลงเลยนะฮะตลาดสามย่านนะครับถ้าเกิดสนใจก็ลองมาดูได้นะครับนี่สามสองหนึ่งแปด เอส พี เหมือนกันโฉมปัจจุบันนะครับเนี่ยสีสันสวยๆนะครับ รถสภาพดีเดิมๆนะครับราคาไม่แพงนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ สามแสนสามหมื่น สามแสนสี่หมื่น นะครับมีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับนี่อุปกรณ์หลังตัดหญ้าใหม่นะครับแต่นี้ติดเฉยๆนะครับอันนี้ตัวเล็กวงตัดแปดสิบเซนนะครับถ้าเกิดคู่ตัวรถมันจะเป็นวงตัดเมตรยี่สิบนะครับตัวใหญ่กว่านี้ ตัวนี้สามสองหนึ่งแปดนะครับ ดี ที สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับใบดันแล้วก็ผาหลังนะครับราคาไม่แพงนะครับ รถสภาพเครื่องเกียร์ดีเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวแถมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยน กองเกิงอะไรให้ใหม่นะครับ ถ้าสนใจก็ เข้ามาดูเข้ามาชมได้นะครับ เนี่ยรถสภาพเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับ แอล สี่สิบ ก็มีนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับใบดันแล้วก็ผานพวน อ่ารถไล่นะครับสภาพดีสภาพเดิมๆ สาขาสามเนี่ยสามารถติดต่อเอ่อเจมได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับเนี่ยศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะฮะติดต่อเจมได้เลยนะครับเนี่ยสนใจรถมือสองสนใจเครื่องตัดหญ้านะครับตัดหญ้ามีทุกขนาดเลยนะครับแปดสิบเซนหนึ่งเมตรเมตรสิบเมตรยี่สิบเมตรสี่สิบหรือใหญ่กว่านั้นโทรสั่งได้นะครับสั่งกับเจมได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับราคาไม่แพงนะครับ เนื้องานคุณภาพดีนะครับเหล็กหนาหัวเกียร์ใหญ่นะครับ มีสองยี่ห้อเนี่ยขาย แอล ซี เอส นะครับแล้วก็มีสยามสโตล่าด้วยสนใจโทรติดต่อได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้อ่ะ แล้วเดี๋ยว ผมพาไปดูสาขาหลักนะครับสาขาหนึ่งนะครับที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงระยองนะครับ
กลับมาสาขาหลักนะครับ ตำบลกองดินอำเภอแกลงระยองนะฮะตอนนี้สามสองหนึ่งแปดนะครับ เมก็เกือบเกือบสิบคันนะครับก็ลองมาเลือกลองมาชมได้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับ แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับอุปกรณ์หน้าหลังครบนะครับ ถ้าเป็นตัว เอส พี ก็จะเริ่มอยู่ตั้งแต่ สามแสนหนึ่งหมื่น ถึงประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับสามร้อยชั่วโมง นะตัวนี้นะครับสามร้อยชั่วโมงเนี่ยดูด้านท้าย เดิมๆ สามร้อยหกสิบชั่วโมงแท้ๆนะครับ สีสันเดิมยางเดิมทั้งสี่เส้นเลยนะครับ คันนี้ สามแสนสองหมื่น นะครับ สามสองหนึ่งแปดนะครับพอดีติดสติกเกอร์ แอล สี่สิบ เดิมเหมือนกัน รถยังไม่เคยแกะเลย นี่ รถไล่นะครับสีเดิมๆท้ายเดิมๆ อ่าสำหรับลูกค้านะครับชาวสวนผลไม้นะฮะสวนทุเรียนนะครับ หารถเอาไว้ใช้ในสวนนะครับติดตัดหญ้าหรือว่าจะเอาไว้พ่นยานะครับ เอาได้เลยนะครับ เริ่มต้น สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับ สามสองหนึ่งแปด นะครับโฉมปัจจุบันนี่ก็จะมี สามสองหนึ่งแปด เอส พี เอ้ย สามสองศูนย์แปด เอส พี นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น อุปกรณ์หน้าหลังอ่า แล้วก็ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับ สามแสนเก้าหมื่น เออไม่ใช่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับใบดันแล้วก็ผันพ่นใหม่นะครับนี่ รถสภาพเดิมนะครับ ยางดีทั้งสี่เส้น นี่ท้ายเดิมๆ รถสวยนะครับ เครื่องเกียร์ดีเลย เอ็ม ยู สี่สิบเก้า แล้วก็ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่น ใบดันนะครับรถปีหกสอง อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันต่อนะครับเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีรถเล็กนะครับเอาไว้เข้าร่องนะครับหรือว่าสวนพื้นที่แคบๆกิ่งไม้คุมกันนะฮะ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ คันนี้มีใบดันแล้วก็เครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับรถสภาพเดิมๆสีเดิมๆนะครับ แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทมีตัดหญ้าให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ไอใบดันก็เป็นใบดันตาช้าง อ่าเป็นตัวนี่นะฮะ สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส รถปีหกศูนย์ อ่าแล้วก็อันนี้ สามหกศูนย์แปด ดี ที รถไล่เดิมๆนะครับ มีตัดหญ้า ใบดันตัดหญ้า นี่ท้ายเดิมๆนะครับ รถสภาพดีคันนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สามหกศูนย์แปด ดี ที อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีพวก แอล สี่สิบเจ็ด นะครับ คันนี้ก็ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับใบดันแล้วก็ผันพวน อ่าขายตามสภาพนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด แล้วก็จะมีพวก แอล สี่สิบ นะครับ สี่สิบ มันก็เริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับใบดันผาน อันนี้นะครับใบดันใหม่ ใบดันใหม่แล้วก็ผานพวนนะครับ สี่เออไม่ใช่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นี่ ท้ายเถยเดิมนะครับ คันนู้น สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ใบดันแล้วก็ผ่านพวนเหมือนกัน อ่า สี่สิบ มีหลายคัน เอส พี ก็มีนะครับยังไงก็โทรมาสอบถามได้อันนี้ สี่สิบห้า ดี ที หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน มีใบดันแล้วก็ ผานบุกเบิก ตามสภาพ แล้วก็มีคันนี้เข้ามาใหม่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อันนี้เป็นยางหน้าให้ใหม่นะครับหนึ่งคู่ รถปีหกสี่ ใบดันแล้วก็ผานสาม สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนพร้อม แอล ห้าสิบ ดี ที เริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ มีใบดันแล้วก็มีผานหลัง นี่ คือถ้าสนใจรถรุ่นไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับถ้ามียังไงเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับและรถก็คือ ถ้าเกิดลูกค้าตกลงซื้อก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรให้นะครับ ขนส่งมีทั่วประเทศนะครับยังไงโทรมาคุยกันนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะฮะ ไอ ดี ไลน์ ก็ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งเหมือนกันนะฮะ ยังไง จะซื้อรถยังไงก็ระวังหน่อยนะฮะช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับ แอดไลน์วิดีโอคอลนะครับ เห็นรถจริงๆเห็นคนขายจริงๆเห็นหน้าร้านจริงๆนะฮะค่อยตัดสินใจโอนนะครับ มาดูรถที่ร้านได้นะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ